บรรยากาศวันนะครับ ไม่ใช่สิ ตอนนี้เวลาจะบ่าย 3แล้วเนาะ บ่าย 2:28 ฟ้าสว่างสวยงาม บรรยากาศในเมือง Toronto นะครับ เวลาเกือบเย็น โอ้โห บ้านน่ารักมาก กลางเมือง หน้าทาวของ Canada นะครับ นั่นคืออาคาร CN Tower รถราง โห นี่มันเหมือนคนจริงเลยอ่ะ โอ้โห เหมือนคนจริงเลยดูดิ นี่คือห้างที่ใหญ่ของที่นี่นะครับ
Yeah, here is very colorful. <laughs> 啊，
<laughs> เออ yeah.
这两个女的，你看头发都不一样的颜色。
Your name Simon. อาหารจีนอีกแล้วนะครับ อาหารจีนอีกแล้วนะครับ อ๋อ University?
Yeah, Faculty of Law.
Oh. Oh, Faculty of Law.
Faculty of Law.
Yeah, it's good. It's friendly squirrel. Look, it's friendly. You not scare me?
Very, very, very long.
อันนี้ต้นเมเปิลนะครับ ถึงบางอ้อคือตอนอ่อนเขาจะเป็นสีเขียวนะ แต่พอแก่เขาจะเป็นสีแดงนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าตอนอ่อนเขาจะเป็นแบบเนี่ย เขียวแบบเนี้ย แต่พอแก่แล้วเขาจะแดง
不用不用不用，我就照他也很小，人大人大他小，他也很小，他行了。
CN Tower More.
More tomorrow.
You can try in Thai.